สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิได้เฮ็ดเมนูดังหั้นเนาะทุกคน หรือว่าเมนูซุปผักหั้นนะทุกคน มันก็บ่ดังดอกทุกคน มันเมนูดั้งเดิมหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็คั่วในงาแล้วก็ถั่วดินนะเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ผักหอมเทียม แล้วก็ผักหอมแดง แล้วก็หมากพริก เฮาก็เอามาคั่วเนาะทุกคน คนๆๆ นี่คั่วก็เริ่มสุกแล้วเนาะทุกคน บัดนี้เฮาก็ได้เอามาตำกันเลยเนาะ ตำเพื่อให้มันแหลก แล้วเฮาก็สิเอาไปใส่ผักแหละเนาะ เฮาก็ตำปอกๆๆๆๆก่อนเนาะ ตอนนี้เฮาก็ตำก็ใกล้สิแหลกแล้วเนาะทุกคนเนาะ เมนูนี้ก็ซุปผักนี่ส่วนมากก็ โอ้ย ทางบ้านเฮากินบ่อยอยู่ดอกทุกคน แต่ว่าอยู่พี้บ่ฮู้ว่ามันฮิตได้จั่งใดแหมทุกคนเนาะ นี่เฮาก็ต้มเห็ดเข็มเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ผัก ผักก็บ่หลายดอกทุกคน สองสามอย่างแหละทุกคน เพราะว่าผักนี่แล้วแต่คนมักเนาะทุกคนเนาะ เขาสิใส่ผักหยังก็อย่า แต่ว่าเฮานี่มีผักกาด ถั่วพู แล้วก็หมากถั่วเนาะทุกคนเนาะ ผสมกัน แล้วก็เห็ดเข็มนำเนาะทุกคน เด้ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ต้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เอาในงากับถั่วดินที่เฮาคั่วเมื่อกี้ แล้วก็หมากพริกที่เฮาตำไว้อะเนาะ เฮาก็เทลงเลยบัดนี้ แล้วเทลงเสร็จแล้วเฮาก็มาปรุงนำกันเลยเนาะ ปรุงกับเกลือ แป้งนัว แล้วก็ปลาแดก น้ำปลานั่นแหละทุกคน ปรุงตามปกติเลยนั่นแหละทุกคน พอปรุงเสร็จแล้วเฮาก็มาคนกันเลย กะลน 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 คนเพื่อให้มันเข้ากันเนาะทุกคน นี่กับเกลือ แป้งนัว ปลาแดกที่เฮาปรุงเมื่อกี้นี่แหละเนาะทุกคน พอคนมันเข้ากันก็พร้อมเอาไปกินกันเลยเนาะ แซ่บคักเลยแหละทุกคน บัดนี้ เมนูที่ยอดฮิตแหม แต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยเขาเจ้ามักกินเลยล่ะ